สวัสดีครับลูกพี่
ว่าไงพี่เจมส์
ทีเด็ดดีว่ะ
เด็ดอีกแล้วเด็ดอะไรอะมาขาย
เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงินหาโคตรยาก
เงินเท่าไหร่อะ
15,000พี่
แพงอะไร
หายากเนื้อเงินด้วยเป็นไง
เพชรน้ำเอกเนื้อเงิน สวยดี
ได้ทองดีด้วยนะพี่
ทองดีก็ส้มโอดิลูก เท่าไหร่อ่ะ
15,000ราคานี้ซื้อทองแถมพระแล้วกัน
หมื่นแล้วกันเจมส์
โอ้ยหมื่นไม่โดนเลยพี่ขาดเยอะเลยเละเทะ
อือหือมันต้องเท่าไหร่วะมันถึงจะไม่ขาด
เป้ป้าเลย ต่อดีดีดี
หมื่นพันแล้วกันเอาดีแล้ว
โอ้โห เหมือนตามไปซื้อด้วยอ่ะเหมือนรู้ทุนแล้วตามไปซื้อด้วยอย่างเงี้ย
เอาเฮียมันก็ได้แล้วไง
อีกคำหนึ่งได้ไหม
เอา12,000อะไม่ซื้อนะ
สองอ่ะ ได้ แต่ว่า
ทำไมก็12,000อะเดี๋ยวโอนให้บัญชีเดี๋ยว
หิวข้าวอ่ะขอข้าวกินหน่อยได้ไหมค่าข้าว
ค่าข้าวได้เลยกูสั่งข้าวแล้วเดี๋ยวได้กับกูเลยข้างหลัง
มีกาแฟปะอยากกินกาแฟค่ากาแฟก็
เดี๋ยวกูสั่งเด็กให้กินแล้วเดี๋ยวจัดให้ที่แดกข้าวเดี๋ยวกาแฟเลย
จะกลับบ้านแล้วเนี่ยขอค่ารถหน่อยแล้วกันจบไป
เดี๋ยวกูเลิกเลยกูเก็บร้านเดี๋ยวกูไปส่งมึงเลยจบเลย
โอ้ยไม่เอาแล้ว12,000โอนให้ด้วยแค่นี้ไปแล้วสวัสดี
อ่ะ เอา ไม่ได้ใจเหรอฝากไว้ในช่องฟิต